สวัสดีค่ะ สาวเยอรมันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โจพารวยค่ะ
วันนี้ออกนอกพื้นที่เนาะค่ะ
แล้ว
<laughs> อันนั้นนิดนึงเนาะค่ะ ก็เลย เล่ามานี่เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขอตามต่อเนาะงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
เข้าอยู่นี่เนาะสาวเยอรมันเข้าตัวใดฮะ
บ่เข้าแล้วตัดออกกันดีตัดออกค่ะว่าเพิ่นปล่อยแล้วย่านเพิ่นว่าเอาเลขเพิ่นมาปล่อยน่ะนะค่ะหนูเลยตัดออก
บ่ อ๋อ
แต่คนแต่คันจากใบเก่าเพิ่นสิได้อยู่จ้าเลขมันอยู่ในใบเก่า
ค่ะ
เจ็ดอยู่ในใบเก่าเลยค่ะ เพราะว่าตามปกติบาง
ได้
FC บางคนปกติตามเลขใบเก่าอยู่ดอกค่ะเพิ่นก็สิได้อยู่ดอกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
มือที่หนูมักเลขเปิ้นน่ะนะมันบ่ออกมันมาออกน้ำก้น
เออสาวเยอรมันบอกว่าบ่มักดอกเลขเบิ้ลมื้อนี้ตามหลายงวดมันบ่มา
มื้อนี้
พอเซาตามมันมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหนูอันมักเลขเปิ้นอยู่แต่ว่าเห็นเพิ่นปล่อยแล้ว ช่องนั้นเพิ่นปล่อยหนูเลยบ่เอามาคิดๆน่ะนะจ้ะหนูก็เลยบ่เอามาย่านเพิ่นว่าเอาเลขเปิ้น
ค่ะ แม่น
หนูก็เลยตัดออก
เสียงดังบ่ค่ะ
ได้ยินอยู่จ้าได้ยินพี่โจอยู่บ่เสียงบ่ดังนี่ล่ะคนหลายบ่จ้า
จ้ะ
หนูยังว่าโอ้พี่โจเสียเสือดำหลายว่าสิไปอัน
ก็
ซอยสนับสนุนอยู่
<laughs> เมาได้เด้ เมาได้จ้ะ
โอ้ยังหลายปานนั้นอยู่ยังหลายปานนั้นอยู่บ่จ้า
หลายอยู่ค่ะหลายอยู่จ้ะ
อ๋อ
พอดีออกนอกพื้นที่เสียงดังแน่จักหน่อยเนาะค่ะขออภัยเด้อ
คนยากจน
FC คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
<laughs> สายมันน่ะเอา
คนยากจนเพิ่นค่ะ
ฮะ
คนยากจนเพิ่นก็บ่มีปัจจัยบ่มีเงินซื้อเนาะพี่โจ ต้องใช้ตั้ง100มื้อต้องไว้ทุกข์ให้แม่อยู่หัวตั้ง100มื้อพุ่นนะ
อืม
เดี๋ยววัน จังไดจะคุยกันไหมเอาเลขมันไว้จ้ะเนาะวันนี้มันสวยแล้ว
จ้ะตอนแรก เลยค่ะเพราะว่านอกสถานที่เสียงดังแน่จักหน่อยเนาะต้องขออภัยเด้อค่ะ FC เอาตัวเลขไปเบิ่งรถเนาะ สามตัวค่ะ
ถ้าเอาไปเลขไปเบิ่ง สามตัวมี741ค่ะ
สามตัวมีนะคะเดี๋ยวเด้อ มี741จ้ะ
มีแค่หางเดียวค่ะ10 ตัว
ยังก่อน
สองตัวมี10หางค่ะสองตัวมี10หาง
สามตัวสามตัวมีชุดเดียวบ่
95 ค่ะค่ะแมนค่ะเมื่อนี้ก็จับไหล ให้ FC เพิ่นไป
อ๋อ
เอาทุนขึ้น
จ้ะ
ไปกันมีเงิน ซื้อเสื้อผ้า
สอง จ้ะสองตัวมีตัวใดแน่จ้ะสองตัว
ต้องได้ ค่ะ95 65ค่ะ
ยังก่อน
95แล้วก็65
ตัวแรก95เนาะค่ะแล้วก็65ค่ะ
ค่ะแล้วก็62 63ค่ะ
62 63จ้ะ
7620ค่ะ
ฮะ
76
76ค่ะ
แล้วก็20
95 65 62 63 76แล้วอะไรอีกคะ
2052ค่ะ
52เนาะ
ค่ะแล้วก็20
20จ้ะ
71แล้วก็66ค่ะ
71แล้วก็16นะคะ
66 66ค่ะ
บ่แม่น16แม่นบ่66แม่นบ่จ้ะ
จ้า66จ้า
66ค่ะ
มันสิมาอีกที11มันออกไปแล้วเนาะ11ค่ะ
11ค่ะ10ตัวครบพอดีเนาะ <laughs>
ค่ะเพราะว่ามันหลุดปากแล้วไม่กิน
โอ้ ย
แบบ ก็เอาไปเลยค่ะมันหลุดปากมาเฉยเลย
จ้ะ
ครบพอดีนะคะ
จ้ะ
อัน
เน้นมาเนี่ย
เน้นเน้นว่า ค่ะอันเน้น95กับ65ค่ะ
จ้ะ เน้นที่95และ65เนาะค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็20
แล้วก็
71ค่ะ
20เนาะค่ะแล้วก็71จ้า
อันเบิ้ล11นั่นแหละค่ะ
เบิ้ล11เนาะค่ะ
เน้นซ้ำนี่แหละค่ะ
จ้ะ
ว่าเน้นให้คนหลายพอดี
<laughs> สาวเยอรมัน ลืมบอก
เอาเดี๋ยวอัน
มันโทรหากันบ่ได้เนาะแล้วสิบอกว่าสิไป ข้างนอกเด้อว่าสิไปขายของก็เลยโทรบ่ได้มีแต่สาวเยอรมันโทรหาฝ่ายเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลย
เอาเนี่ยทวนผิดทวนเลขให้อันที่เป็นค่ะบัดนี้
ยังก่อ
ทวนเลขก่อนค่ะทวนนะยังไม่ได้ทวน
อ๋อจ้ะเดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บนึง ทวนเลขเนาะค่ะ241เนาะค่ะ241
ค่ะ
3ตัว แล้วก็2ตัวมี95 65 62 63 67 52เนาะค่ะ52 20 71 66 11เนาะค่ะ
ค่ะ
เน้นที่95 65แล้วก็20 71และ11เนาะค่ะสาวเยอรมันเนาะ
ค่ะ
ถูกเนาะค่ะ
ต้องค่ะแต่ว่าเลขสามตัวเลขสามตัวที่เขียนผิด
เขียนเป็นตัวใดจ้ะ
741ค่ะว่าเป็น241
อ๋อ 741 <laughs> ผู้
เอาลงเพิ่มอีกค่ะ ค่ะลงเพิ่ม
เขียนถูกอยู่
พี่โจลงเพิ่มมากี่ครั้ง
เขียนถูก
ถ้าลงเพิ่มเป็นมากี่ครั้งก็ได้
เขียนถูกแล้ว 741เว้าผิดบอกผิดจ้ะ
อ๋อ เพราะว่า เอาเว่าผิดมันสิว่าออกตัวพี่ว่าผิดออกมาที่นี่
<laughs> 741 7
241
จ้ะเขียนถูกเนาะ741เนาะสาวเยอรมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มา2 ปีหนึ่งก็แม่นมันสิออกเอาไว้เด้อปีมันสิลงบาท2
<laughs>
บาท2 ปี มันสิออก
ค่ะ
จ้า
จ้ะ
น้องค่ะน้องมาแล้วก็ขอให้ FC ได้ที่ยกช่องนะคะเด้อมาแล้วได้รวยๆปังๆกันนะคะเด้อ
ให้รวยๆเนาะให้ร่ำให้รวย
ขอให้โชคดีด้วยค่ะ
จ้ะ ขอบคุณสาวเยอรมันมากๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝาก
ขอให้รวยยกช่องนะคะ
FC แฟนช่องของโจพารวยเนาะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอให้ได้รวยกันยกช่องและเฮดังๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ แนวละนะคะแนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะสาวเยอรมันแบ่งปัน เมื่องวดที่แล้วเนาะค่ะสาวเยอรมันบอกว่า เลขเบิ้ลเพิ่นบ่มักว่าซั่นตามมาหลายงวดบ่ออกงวดที่แล้วเพิ่นว่า มันบ่ออกหลายงวดแล้ว เพิ่นก็เลยว่าบ่ตามแล้วว่าซั่นปรากฏว่าพอบ่ตามปุ๊บเลขเบิ้ลออกเนาะค่ะมา77เลยเนาะ เอ้างวดนี้ก็ตามต่อกันเนาะค่ะแนวทางเพื่อนบ้านสาวเยอรมันมาช่วง4 โมงกว่าๆเนาะ อัดคลิปนอกพื้นที่ก็ขออภัยด้วยค่ะเสียงอาจจะ รบกวนได้จักหน่อยค่ะเสียงดังเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบุสุคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครกดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามไว้ก็ขอให้ถือสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่รางวัลที่1ข้ามโขงไปลาวมื้อแลงก็ขอให้ข้ามได้เนาะค่ะ ขอให้เฮงให้ปังให้รวยข้าม โขงก็แตก3ตัว2ตัวเนาะค่ะมื้อแลงเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ